แปลหนังสือธรรมบทภาคที่สี่เรื่องแห่งสามเณรชื่อว่าบัณฑิตหน้าสามสิบห้าตั้งแต่อัฏฐสะคุณเตเชนะสักกสะอาสนังอุณหาการังทัสเสสิเป็นต้นไป อัฏฐาครั้งนั้นอาสนังอันว่าอาสนะสักกสะของท้าวสักกะทัสเสสิแสดงแล้วอุณหาการังซึ่งอาการคืออันร้อนคุณเตเชนะด้วยเดชแห่งคุณอัสสะสามเณรสะของสามเณรนั้นโสสโกนว่าท้าวสักกะนั้นอุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่อิติว่าการนังอันว่าเหตุกิงอะไรนุโขหนอแล อัตถิมีอยู่อิติดังนี้จินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่าปัณฑิตสามเณโรอันว่าสามเณรชื่อว่าบัณฑิตทัตตวาให้แล้วปัตตาจีวรังซึ่งบาทและจีวรอุปชายัสสะแก่พระอุปชาวัตวากล่าวแล้วอิติว่าอหังอันว่าเรากริสามิจะกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมอิติดังนี้นิวัตโตกลับแล้วมยาปิตถะฐาเนคันตุงขีดตุงอันว่าอันมยาปิแม้อันเราคันขีดไปตถะฐาเนในที่นั้นมยาปิตถะฐาเนคันตุงอันว่าอันแม้อันเราไปในที่นั้นวัตติย่อมควรอิติดังนี้อามันเตตวาตรัสเรียกมาแล้วมหาราเชซึ่งเท้ามหาราชทั้งหลายจตาโรสีวัตวาตรัสแล้วอิติว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายสกุเนยังนกทั้งหลายวิจารันเตตัวเที่ยวบินไปอยู่อุปวเนในที่ใกล้แห่งป่าวิหารสะแห่งวิหารปลาเปตวาให้หนีไปแล้วคันหทะจงถือเอาอารักขังซึ่งการอารักขาสมันตาโดยรอบอิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วจันทเทวปุตตังกะจันทเทพบุตรอิติว่าตวังอันว่าท่านอากัตทิตวาคร่ามาแล้วจันทมันทลังซึ่งมณฑลแห่งพระจันทร์คันหาหิจงยึดไว้อิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วสุริยเทวปุตตังกะสุริยเทพบุตรอิติว่าตวังอันว่าท่านอากัตทิตวาคร่ามาแล้วสุริยมันทลังซึ่งมณฑลแห่งพระอาทิตย์คันหาหิจงยึดไว้อิติดังนี้คันตวาเสด็จไปแล้วสยังเองขเหตวาอัฏฐาสิได้ประทับยืนถือเอาแล้วอารักขังซึ่งการอารักขาอาวินชนรชุฏฐาเนในที่แห่งเชือกเป็นเครื่องชักสัทโทอันว่าเสียงปุราณปนสาปิแม้แห่งใบไม้แก่ณอโหสิไม่ได้มีแล้ววิหาเรในพระวิหารจิตตังอันว่าจิตสามเณรสะของสามเณรเอกักขังเป็นจิตมีอารมณ์เดียวอโหสิได้เป็นแล้วโสสามเณโรอันว่าสามเณรนั้นสัมมสิตวาพิจารณาแล้วอัตภาวังซึ่งอัตภาพอันตราพัตเตในระหว่างแห่งภัตเอวะนั่นเทียวปาปุนิบรรลุแล้วพลานิซึ่งผลทั้งหลายตีนิสามเทโรปิแม้อันว่าพระเถระจินเตตวาคิดแล้วอิติว่า สามเณโรอันว่าสามเณรนิสินโนนั่งแล้ววิหาเรในวิหารมยาอันเราสกาอาจลัททุงเพื่ออันได้โภชนังซึ่งโภชนะอุปกัปปนกังอันเข้าไปสำเร็จตัสสะสามเณรสะแก่สามเณรนั้นอสุกกุเลนามะชื่อในตระกูลโน้นอิติดังนี้อัคมาสิได้ไปแล้วอุปถากกุลังสู่ตระกูลแห่งอุปถากเปมะคารวยุตตังอันประกอบแล้วด้วยความรักและความเคารพเอกังตระกูลหนึ่งจากก็มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายตถากุเลในตระกูลนั้นละพิตวาได้แล้วโรหิตามัชเฉซึ่งปลาตะเพียนแดงทั้งหลายตังทิวสังในวันนั้นโอโลเกนตานิสีทิงสุนั่งแลดูอยู่แล้วอาคมนังซึ่งการมาเถระสะแห่งพระเถระเอวะนั่นเทียวเตมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระอาคัจฉันตังผู้มาอยู่วัตวากล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญภัททกังกัมมังอันว่ากรรมอันเจริญโวอันท่านทั้งหลายอาคัจฉันเตหิผู้มาอยู่อิทัฐาเนในที่นี้กตังกระทำแล้วอิติดังนี้เถรังยังพระเถระปเวเสตวาให้เข้าไปแล้วอันโตในภายในทัตวาถวายแล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายยาคู่คัจฉกาทีนี้มีข้าวยาคูและของอันบุคคลพึงเคี้ยวเป็นต้นอทางสุได้ถวายแล้วปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตโรหิตามัชฌารเสนะด้วยรสแห่งปลาตะเพียนแดงเถโรอันว่าพระเถระทัสเสสิแสดงแล้วหารนาการังซึ่งอาการคืออันนำไปมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายวัตวากล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปริพุนชัตถะจงฉันเถิดตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายละพิสถะจากได้หารณกะพัตตังปิแม้ซึ่งพัดอันท่านพึงนำไปอิติดังนี้ปัตตังยังบาทปุเรตวาให้เต็มแล้วโรหิตามัชฌารสะโภชนะสะด้วยโภชนะอันสำเร็จแล้วด้วยรสแห่งปลาตะเพียนแดงอทังสุได้ถวายแล้วภัตตกิจจาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งกิจด้วยพัทเทระสะแห่งพระเถระเถโรอันว่าพระเถระจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าสามเณโรอันว่าสามเณรเมของเราฉาโตหิวแล้วอิติดังนี้อัคคมาสิได้ไปแล้วสีคังพลันสัทธาปิแม้อันว่าพระศาสดาพุนชิตวาเสวยแล้วสกาลสะต่อสมัยอันเป็นไปกับด้วยการเอวะนั่นเทียวคันตวาเสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหารตังทิวสังในวันนั้นอุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่อิติว่าปัณฑิตาสามเณโรอันว่าสามเณรชื่อว่าบัณฑิตทัตวาให้แล้วปัตตาจีวรังซึ่งบาทและจีวรอุปชายสะแก่พระอุปชานิวัตโตกลับแล้วอาสายะด้วยความหวังอิติว่าอาหังอันว่าเรากริสามิจะกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมอิติดังนี้ปพชิตกิจจังอันว่ากิจแห่งบรรพชิตอัสสะสามเณรสะของสามเณรนั้นนิปชิสติจักสำเร็จโนโขหรือหนอแลอิติดังนี้ ยัตตวาทรงทราบแล้วสามเณเรนะตินนางพลานางปตภาวังขีดภาวังซึ่งความที่พลานางแห่งผลทั้งหลายตินนางสามสามเณเรนะอันสามเณรปัตตะขีดบรรลุแล้วสามเณเรนะตินนางพลานางปตภาวังซึ่งความที่แห่งผลทั้งหลายสามอันสามเณรบรรลุแล้วอาวัชเชนโตทรงรำพึงอยู่อิติว่าอุปนิสยโยอันว่าอุปนิสัยอรหัตตัสสะแห่งความเป็นแห่งพระอรหันต์อัตถิมีอยู่กิงหรืออุทาหุหรือว่าอุปนิสยโยอันว่าอุปนิสัยอรหัตตัสสะแห่งความเป็นแห่งพระอรหันต์นัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ทิสวาทรงเห็นแล้วอิติว่าอุปนิสยโยอันว่าอุปนิสัยอรหัตตัสสะแห่งความเป็นแห่งพระอรหันต์อัตถิมีอยู่อิติดังนี้อุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่อิติว่าโสปัณฑิตสามเณโรอันว่าสามเณรชื่อว่าบัณฑิตนั้นสักขิสติจักอาจปัตตุงเพื่ออันบรรลุอรหัตตังซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ปุเรภัตตังในการก่อนแต่การแห่งภัตเอวะนั่นเทียวกิงหรืออุทาหุหรือว่าโสปัณฑิตสามเณโรอันว่าสามเณรชื่อว่าบัณฑิตนั้นนาสักขิสติจักไม่อาจอิติดังนี้อัญญาสิได้ทรงทราบแล้วอิติว่าโสปัณฑิตสามเณโรอันว่าสามเณรชื่อว่าบัณฑิตนั้นสักขิสติจักอาจอิติดังนี้อัฏฐาครั้งนั้นเอตังจินตนังอันว่าความดำรินั่นอโหสิได้มีแล้วอสสะภควโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอิติว่าสารีปุตโตอันว่าสารีบุตรอาทายะถือเอาแล้วพัตตังซึ่งพัดสามเณรสะเพื่อสามเณรอาคัจฉติย่อมมาสีคังพลันโสสารีปุตโตอันว่าสารีบุตรนั้นกรายะพึงกระทำอันตรายยังปิแม้ซึ่งอันตรายอัสสะสามเณรสะแก่สามเณรนั้นอหังอันว่าเราขเหตวานิสีทิสามิจักนั่งถือเอาอารักขังซึ่งการอารักขาทวารโกฏเกที่ซุ้มแห่งประตูอัฏฐภาเวภาเวครั้นเมื่อความเป็นอัฏฐะอย่างนั้นสติมีอยู่อหังอันว่าเราปุฉิสามิจักถามปัญเหซึ่งปัญหาทั้งหลายจตาโรสีนางสารีปุตตังกะสารีบุตรนั้นตัสมิงสารีปุตเตครั้นเมื่อสารีบุตรนั้นวิสัชมาเนแก้อยู่สามเณโรอันว่าสามเณรปาปุนิสติจักบรรลุอรหัตตังซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์สหกับปฏิสัมพิทาหิด้วยปฏิสัมพิทาทั้งหลายอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาคันตวาเสด็จไปแล้วตโตวิหารโตจากพระวิหารนั้นทัตตวาประทับยืนอยู่แล้วทวารโกฏเกที่ซุ้มแห่งประตูปุจฉิตรัสถามแล้วปัญเหซึ่งปัญหาทั้งหลายจตาโรสีเถรังกะพระเถระสัมปตังพูดถึงพร้อมแล้วเถโรอันว่าพระเถระวิสัชเชสิแก้แล้วสัทธาราปุถปัญเหขีดปัญเหซึ่งปัญหา สัทธาราอันพระศาสดาปุถะขีตรัสถามแล้วสัทธาราปุถปัญเหซึ่งปัญหาอันพระศาสดาตรัสถามแล้วทั้งหลายปุจฉาวิสัชนังอันว่าการถามและการแก้ตัถปัญเหสุในปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นอีทางนี้กิระได้ยินว่าสัทธาอันว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วนางสารีปุตตเถรังกะพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนั้นอิติว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรกิงอันว่าอะไรเตอันเธอลัดทางได้แล้วอิติดังนี้โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหารโรอันว่าอาหารมายาอันข้าพระองค์ลัทโทได้แล้วอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุชิตรัสถามแล้วอิติว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรอาหารโรนามะชื่ออันว่าอาหารอาหารติย่อมนำมากิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหารโรอันว่าอาหารอาหารติย่อมนำมาเวทนังซึ่งเวทนาอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุชีตรัสถามแล้วอิติว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรเวทนาอันว่าเวทนาอาหารติย่อมนำมากิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเวทนาอันว่าเวทนาอาหารติย่อมนำมารูปังซึ่งรูปอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุชีตรัสถามแล้วอิติว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรปณะก็รูปังอันว่ารูปอาหารติย่อมนำมากิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรูปังอันว่ารูปอาหารติย่อมนำมาผัสสังซึ่งผัสสะอิติดังนี้อธิปายโยอันว่าอธิบายตัตระปัญเหสุในปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นอาอย่างนี้หิก็อาหารโรอันว่าอาหารชิคชิเตนะปุคะเลนะปริพุตโตปริพุตโตอันปุคะเลนะอันบุคคลชิคชิเตนะผู้หิวแล้วปริพุตโตบริโภคแล้วชิคชิเตนะปุคะเลนะปริพุตโตอันอันบุคคลผู้หิวแล้วบริโภคแล้วปฏิหนิตวากำจัดเฉพาะแล้วขุทางซึ่งความอยากอรหติย่อมนำมาเวทนังซึ่งเวทนาสุขขังอันเป็นสุขตัสสะปุคลัสสะแก่บุคคลนั้นเวทนายะครั้นเมื่อเวทนาสุขายะอันเป็นสุขอุปชมานายะเกิดขึ้นอยู่ปุคลัสสะแก่บุคคลสุขิตัสสะพูดถึงแล้วซึ่งความสุขอาหาระปริโภเคนะเพราะการบริโภคซึ่งอาหารวันณสัมปติอันว่าความถึงพร้อมแห่งวันนะโหติย่อมมีสรีเรในสรีระเวทนาอันว่าเวทนาอาหารติย่อมนำมารูปังซึ่งรูปเอวังด้วยอาการอย่างนี้ปณะก็ปุคโลอันว่าบุคคลสุขิโตพูดถึงแล้วซึ่งความสุขอุปันนสุขโสมนัสโสผู้มีความสุขและโสมนัสอันเกิดขึ้นแล้ว อาหาราชรูปวเสนะด้วยอำนาจแห่งรูปอันเกิดแต่อาหารจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอสาโทอันว่าความเบาใจชาโตเกิดแล้วเมแก่เราอิธานิในการนี้อิติดังนี้นิปัจชันโตนอนอยู่วาหรือวาหรือว่านิสีทันโตนั่งอยู่ปฏิลภติย่อมได้เฉพาะสุขสัมผัสสังซึ่งสัมผัสอันเป็นสุข